สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ฟาร์ม หรือไทยฟาร์มครับ ในนามไก่งวงเกชา พื้นที่ตรงนี้ก็ อยู่เขตติดต่อ กับอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ แต่นี้เป็นเขตของภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ เรามาดู ให้อาหารไก่นะครับ ไก่งวง ไก่งวงกลุ่มนี้เป็นกลุ่ม ไก่หนุ่มนะครับผม เห็นไหมครับ ไก่หนุ่มกินอาหาร ข้างล่างก็อาหารมันหล่นลงมาไก่ต๊อกก็จะเก็บกินข้างล่างนะครับ เป็นการ ลด การสูญเสียนะครับ การสูญเสียให้เป็นศูนย์นะครับ เพื่อนๆ นี่ฝูงไก่งวง นะครับ กลุ่มตัวผู้นะครับ เพื่อนๆครับ เห็นไหมครับ ช่วงนี้ ภาคอีสานของเราก็ จะมีเมฆ ตามมรสุมนะครับ แต่ก็ ไม่มีฝนตกครับ เพราะว่าจะมีลม ลมหนาวนะครับ ความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมา พื้นที่ภาคอีสาน ก็จะเริ่มมีอากาศที่เย็นลงนะครับ อุณหภูมิเย็นลง แล้วก็ตอนเช้าก็จะมีหมอกนะครับ หมอกหนามากเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้ เพราะมันติดใกล้ๆกับภูเขานะครับ เพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อันนี้คือฟาร์มไก่งวงนะครับ อันนี้ประเภทขุประเภทเลี้ยงขุนนะครับผม ครับ เห็นภูเขาใกล้ๆไหมครับ เป็นภูเวียงนะครับ เป็นเขตอำเภอ ชุมแพนะครับ ห่างจากตัวของฟาร์มประมาณสิบกิโลนะครับ พาเพื่อนๆมาดูกัน อันนี้ก็จะเป็น กลุ่มไก่ต๊อกลูกไก่ต๊อกนะครับ ปีนี้ก็ผลิตได้เยอะมากเลย นะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ อ่าราคาก็เป็นกันเองนะครับผมไม่แพงอย่างที่คิด นะครับ มีทั้งขาวทั้งด่าง นะครับ ไก่ต๊อกขาว ไก่ต๊อกด่าง ไก่ต๊อก อ่าเทา ไก่ต๊อกลายนะครับ นี่ครับลูกไก่ต๊อก มาแบ่งเอาไปด้วยนะครับ ใครอยากเลี้ยงไก่ต๊อกนะครับ อยู่ในกรงก็เป็นลูกไก่ต๊อกอนุบาลครับ ได้สามสัปดาห์แล้วนะครับ ลูกไก่ต๊อก นี่ครับ วันนี้หลุดออกจากกรงมานะครับผม ตัวละแปดสิบบาทเก้าสิบบาทตัวละร้อยนะครับไม่เกินนั้นส่วนตัวใหญ่นี้ตัวละสามร้อย สีขาวก็สี่ร้อยสีเทาสี่ร้อยนะครับเพื่อนๆนี่คือไก่ต๊อกนะครับ ตอนนี้ไก่ต๊อกเยอะครับปีนี้ประมาณสี่ร้อยถึงห้าร้อยตัวนะครับ แบ่งไปบ้างแล้วออกไปบ้างแล้วนะครับ ส่วนอยู่ในคอกในกรงก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ไปวุ่นวายกับไก่งวงอยู่ภายในกรงครับ นี่ครับความสุขของเรา ให้อาหารเย็นครับก่อนเข้านอน นะครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีเพื่อนๆครับขอให้มีความสุขในวันหยุดนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ